วันนี้จะพาเพื่อนๆ FC ทุกคนมาที่วัดอินทารามนะครับ ซึ่งอยู่ที่สมุทรสงครามนะครับ วัดนี้ก็ตั้งขึ้นสมัยอยุธยาตอนปลายก็มาบูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่ในสมัยรัชกาลที่ 3 นะครับ ปัจจุบันกรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานสำคัญของชาตินะครับ ประกาศไว้ในราชกิจจานุเบกษาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะพาชมพระอุโบสถวิหารมหาอุดนะครับ ซึ่งประดิษฐานหลวงพ่อโตคนจีนเรียกว่าพระซัมปอกง ก็สลักด้วยศิลาแดงนะครับ ปางมารวิชัยหรือปางปราบมารอายุกว่า 300 ปีนะเพื่อนๆ ก็เป็นที่พึ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของคนสมุทรสงครามนะครับ วันนี้เราก็จะพาชม แล้วก็จะพาชมวัตถุมงคลของทางวัดด้วยนะครับ ติดตามและรับชมไปด้วยกันครับ สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่ เครื่องประดับเงินแท้ สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆ พร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ID 064 906 0212 เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์ สิ่งดีๆสำหรับคุณ เพื่อตนเองและคนที่คุณรัก คิดถึงน้ำดื่ม คิดถึงแบทเทิลไทย น้ำดื่มสะอาดมีคุณภาพได้มาตรฐาน
ไปลอดใต้โบสถ์
สวัสดีเพื่อนๆวันนี้ผมอยู่ที่วัดอินทาราม
เรายังไม่ปิดนะครับไปถึง2 ทุ่มแต่ว่าเรา หลังใหญ่
อัมพวา จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ
นะครับตั้งแต่8 โมงเช้ามาจนถึง2 ทุ่มนะครับเราก็จะปิดโบสถ์หลังใหญ่นะครับเรามาไหว้นะครับมาไหว้หลวงพ่อโตสัมปกงอีกมีคุณโยมออกจากลอดใต้โบสถ์แล้วมาเสริมมงคลสะเดาะเคราะห์สิ่งใดที่ไม่ดีเรามีอะไรสิ่งใดที่ไม่ดีเนี่ย
นี่เราไปดูวัตถุมงคลกัน ท้าวเวสสุวรรณเหมือนกันนะครับ
คุณโยมมาตั้งจิตอธิษฐานมาเสริมดวงนะครับมาลอดใต้โบสถ์เนี่ยคุณโยมจะแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเสร็จแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอันนี้สำคัญมากเนี่ยเขาว่าสโลแกนวัดอินเลยนะคุณโยมนะหลวงพ่อโตสัมปกง300
ของวัดอินทร์
กว่าปีคุณโยมเอ้ยนะครับเป็นโบสถ์มหาอุดสมัยเก่าด้วยคุณโยมไปดูแต่ปัจจุบันเรียกวิหารนะครับสมัยก่อนเป็นโบสถ์มหาอุดนะเด็กๆสมัยนี้คงอาจจะไม่รู้จักนะโบสถ์มหาอุดนะครับเป็นอย่างไร
ก็เป็นท้าวเวสสุวรรณเนื้อทองซาตินลงยาสีเขียว
นะครับพาลูกพาหลานเข้าไปดู นะครับเป็นบุญตาบุญวาสนานะครับมาสักการะขอพรหลวงพ่อโตสัมปกง300 ปี
350นะครับเพื่อนๆเป็นราคาเดียวเลยนะ มีทุกสี
นะครับเป็นที่
แล้วก็เป็นตะกรุด
รู้จักกว้างขวางนะครับในวัดญาติโยมทั้งสี่ทิศสี่มุมเลยนะคุณโยม
จันเพนปลดหนี้ รวยเหลือนะครับ100 นะครับ
ขอพรใดๆเนี่ยส่วนมากเนี่ยครับจะสำเร็จหมดเลยนะคุณโยม
นี่อย่างนี้ก็ 300นะครับ
นะครับคุณโยมก็เดินออกมาอีกในเนื้อนาบุญไหนคุณโยมมาแล้วเย็นๆ
300 ถ้าเป็นเนื้อทองซาติน ก็เป็นสีประจำวันนะครับ
ใจเย็นๆเดินที่รอบๆมาถึงด้านหน้า
มีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่แหละครับ
อารามแล้วเนี่ย ให้กับคุณโยมได้มาร่วมสร้างบุญสร้าง
แล้วก็จะมี
วัดเก้าวัดเลยนะคุณโยมนะก็เรียกว่า
เนื้อชนวนนี้ 200นี่เนื้อชนวน
แล้วมาก นะครับ
แล้วก็มีเนื้อทองซาตินนี่ก็ 300นี่
ในช่วงนี้นะคุณโยมนะมาวัดอินทรารามแล้วเนี่ย
ราคาเดียวนะครับราคาเดียว
นะครับสโลแกนของวัดอิน
300จะมี
นะครับมาถึงวัดอินทรามแล้ว
เนื้อเงินนี่แหละครับเพื่อนๆเนื้อเงินนี่
นะครับหลวงพ่อโตสัมปกงเนี่ยถ้าเราไม่มาขอพร
เนื้อเงินนี่ 1,999นะครับ
หลวงพ่อโตสัมปกงนะครับแล้วเราไม่มาไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณในสโลแกนวัดอินทร์เขาว่ายังไงรู้ไหมว่ามาไม่ถึงวัดอินทราม
นี่ครับ
นะครับแล้วที่สำคัญ
เหรียญท้าวเวสสุวรรณรุ่นแรกรวยล้นเหลือนะครับ
นะครับ ใจนิดๆนะครับอะไรรู้ไหมคุณโยมตลาดนัดพุทธเกษตรในคุณโยมไปชมดูก่อนแล้วคุณโยมจะรู้ว่าตลาดนัดพุทธเกษตรของเรานี่
นี่ก็จะมีเหรียญท้าวสุวรรณหลังพระราหูนะครับ
นะครับของท้องถิ่นในตำบลผลไม้หลากหลายเลยคุณโยมส้มโอเนี่ยคุณโยม
ก็จะมี 350 เนื้อตะกั่วนั้นนะ 100 นะครับ
และนี่ตามด้วยลิ้นจี่นะครับที่ลืมไม่ลงเลยคุณโยมลิ้นจี่เราเนี่ยประจำฤดูกาล
นี่ก็คือ วัตถุมงคลของ
แล้ว นะครับแล้วก็ตามด้วยเนี่ยคุณโยมสูตรน้ำผึ้งลิ้นจี่ยอดลิ้นจี่เนี่ยคุณโยมน้ำผึ้ง
วัดอินทร์นะครับ
นะครับน้ำผึ้งเนี่ยซึ่งควบคุมโดยหลวงพ่อแดงของเราเลยเจ้าอาวาสวัดอินทรามนะครับท่านดูแลทุกขั้นตอนถึงในสวนเลยคุณโยม
เดี๋ยวเราไปกราบหลวงพ่อโตนะครับ
นะครับถึงในสวนเลยเนี่ยน้ำผึ้งอันนี้คุณโยมสุดยอดมากนะครับสาธุเจริญพรนะครับที่คุณโยมได้เดินทางมาถึงแล้วใจเย็นๆนะคุณโยมนะเดินรอบๆ
ด้านในนะครับ หลักๆก็จะมีกราบขอพรท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วก็กราบขอพรหลวงพ่อโตเป็นโบสถ์มหาอุด300ปีนะครับ นี่ครับ วิหารหลวงพ่อโตนะครับ
เดี๋ยวปิดทองด้านนอกเสร็จแล้วแผ่นทองที่เหลือก็ไปปิดทองด้านในแผ่นทองไม่พอรับด้านใน มองเงินพอทองแล้วก็ปักที่ต้นสีมหาโพธิ์ ด้านหน้าท่านทั้งสามต้น ได้จ้ะแล้วแยกที่หมดนี้นะ สาธุสาธุนะพี่น้องชาวจังหวัดราชบุรีสาธุเดี๋ยวให้เหรียญท้าวเวสสุวรรณบุตรชัย
มาส่งน้ำพระก่อนลูกหน้าโบสถ์นะลูกมีแก้ววางนะลูกส่งน้ำพระเก้าองค์ก่อนวันนี้วันอาทิตย์ลูก
ในอนาคตข้างหน้าขอให้หล่อเหมือนมาริโอเลยนะ
ที่วัดหลวงพ่อให้ส่งน้ำเก้าองค์มีแก้วน้ำลูกมีน้ำไม่มีน้ำตักที่โอ่งด้านหน้าลูกเอาแก้วไปตักเองก็ได้ลูกถ้ามีน้ำหยิบเลยลูก
ขอให้เรียนเก่งๆนะสาธุ หล่อเหมือนพ่อเลยจ้าสาธุสาธุนะ
สององค์แรกส่งก่อนลูกเป็นหลวงพ่อพระประธานตั้งไว้เก้าองค์ด้วยกัน
อนุโมทนาบุญด้วย
หลวงพ่อโต
ร่มเย็นนะลูกเอ้ยโรคภัยไม่ได้หายสององค์แรกส่งมาแล้วก็มาข้างหลังลูกเดินอ้อมมาทางนี้แต่รองเท้าก็ใส่ได้ลูกไม่ต้องใส่หลวงพ่ออุปคุตลูก
ซัมปอกงวัดอินทารามนะครับ
วางไปวางแล้วเย็นก็
ไปเลยครับข้างบนเลยจ้ะ
พระเทศมาหลวงพ่อใหญ่นะลูกก็ตาม
ปิดจองข้างบนนะครับหลวงพ่อก็เลย
เป็นหลวงพ่อโตนะครับ อายุกว่า300ปีนะครับ
เจ้านายเวรก็รับหมายได้ลงนะแผ่นทองที่พา
ปิดทองด้านนอกเสร็จแล้วแผ่นทองที่เหลือปิดทองด้านใน
ฮัลโหล แผ่นทองที่พาเวรจ้ะเชิญเลยครับคุณเจ้านายเวร
เดินหน้าทองปะพรมน้ำพระพุทธมนต์กับพระอาจารย์วรพจน์นั่งรอด้านในได้เลยทุกท่าน
สิ่งร้ายโรคภัยไข้เจ็บหายมีความสุขความเจริญ ครอบครัวมีความเจริญก้าวหน้า
หลังจากผมพาเพื่อนๆ
ตลาดพุทธเกษตร ของฝากเรามีเยอะผลไม้มีหลายอย่าง
กราบขอพรหลวงพ่อโตอายุ
แล้วก็ศาลาแดงนู่นหลังคาแดงนู่นเป็นแม่น้ำลูกเดินไปดูปลาให้อาหารปลาจากศาลานู่นเลย
300 ปีแล้วก็ โบสถ์เก่านะครับ ด้านนี้ก็มีวัตถุมงคลเหมือนกันนะครับด้านนี้นะครับ
ท่าน้ำเทศบาลแล้วก็ซื้อของฝากก็อยู่ในตลาดพุทธเกษตร วัดอินทรามของเรานะครับก็มีผลไม้เยอะเลย เชิญทุกท่านเดินเข้าไป เที่ยวหรือซื้อกัน ปิดทองด้านนอกจบแล้วเข้ามาในโบสถ์ลูกเดี๋ยวเจิมหน้าทองกับพระอาจารย์วรพจน์โชติธโมด้วยนะ
วัตถุมงคลก็
เข้าไปเจิมหน้าทองไปรับน้ำมนต์ด้านในลูก
เหมือนด้านนอกนะครับ
ปิดทองด้านนอกก่อนลูกปิดทองด้านนอกที่ก่อนไหว้พระด้านนอกก่อนเดี๋ยวค่อยเข้าไป
แต่ด้านนี้จะอยู่ในตู้สวยงามนะครับนี่ ก็มีท้าวเวสสุวรรณวัดอินทารามรุ่นแรกนะครับ 2005 นะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ ลงยา แล้วก็จะมี350มี350นะครับ
เดี๋ยวก็ไปหาพระอาจารย์วรพจน์ด้านใน
นี่เนื้อทองแดง รมมันปูนี่200นะครับ
ปิดทองด้านนอกเสร็จแล้วแผ่นทองที่เหลือก็มาปิดทองด้านใน พระอาจารย์วรพจน์อยู่ด้านใน
ตรงนี้ส่งน้ำพระนะลูกวันนี้วันอาทิตย์มาส่งน้ำพระกันก่อนลูกหน้าโบสถ์มีแก้ววางลูกเป็นมงคลลูกเป็นน้ำใส่ผลไม้ลูกนะ
นี้ 2,500 นะครับ ก็วัตถุมงคล
2 บาท 5 บาทลูกส่งน้ำกันลูก
จะเหมือนด้านนอกที่ผม ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ
องค์น้ำตั้งลูก องค์น้ำตั้งอยู่ด้านหน้าเราตักเองก็ได้ลูกมีน้ำใส่
จะมี2 ด้านนะครับสำหรับวัตถุมงคลของ
สององค์เนี่ยลูกซ้ายขวาเลย
วัดอินนะครับ
นะเทไปลงมานิดลูกให้ลมเย็นตลอดลูก แล้วเดินเข้ามาทางนี้
ด้านนี้ก็จะเป็นเหมือนตลาดนะครับ
เข้ามาทางนี้มา ด้านหลังหลวงพ่อคู่กันเลยลูกสององค์ หลวงพ่อคู่กันลูก พ่อใหญ่ๆ
เป็นตลาดชุมชนนะครับ
ที่อยู่คู่กัน
ก็จะมี
เลยนะ
ผลไม้ของชุมชนแล้วก็มีอาหารนะครับ
หลวงพ่อโตหลวงพ่อคู่กัน ทางนี้ไป ช่วงนี้ช่วงนี้ไปวันนี้วันเสาร์วันอาทิตย์ก็ต้องมาส่งพระ แล้วก็หลวงพ่อใหญ่ตรงนี้รถตาม
ก็จะติดแม่น้ำนะครับ มาให้อาหารปลาได้นะครับ วัดอินทรามวัตถุมงคลก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับเพื่อนๆ แล้วก็จะมี ปิดทองหลวงพ่อโต300ปี เจิมหน้าทอง แล้วก็ ลอดโบสถ์หินอ่อนเสริมดวงชีวิตมงคลแก้ปีชงนะครับ
เดี๋ยวพี่เอารถเข้ามาเลยนะถวายข้าวสารกันเดี๋ยวข้างในมือซ้ายกันเดี๋ยวพระอาจารย์ก็ให้ทาง เดี๋ยว ด้วยนะครับแล้วก็ข้าวสารท่านก็นำข้าวสารมาไหว้หน้าหลวงพ่อตลอดเลยหลวงพ่อคนแก่แม่ยากจนตลอดข้าวสารเลย
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ถ้าใครจะมาเช่าบูชา วัตถุมงคลก็ได้ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ เหมือนกันนะครับนี่ ด้านหลังนี้ก็มี ด้านหลังก็อยู่ติดคลองนี่แหละครับ ราคาก็300เป็นเงินก็1,000 กว่าบาท ก็ถือว่าไม่สูงนะครับสำหรับใครที่ อยากได้วัตถุมงคลของ
ตา
ทางวัดนะครับ
ลูกเขามีเขาเคยซื้อ ลองถามดูไม่มีก็ไม่เป็นไร
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับ
เดี๋ยวเปลี่ยนดอกไม้เข้าไปไหว้พระปิดทองด้านหน้าโบสถ์ 300 ปีลูก
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
วันนี้ก็มีจิตศรัทธาได้นำข้าวสาร